สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ โอเค คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อค่ะ มาที่ราศีอะไรเออเมื่อกี้มี request มาค่ะ มีหนุ่มๆ request มาว่าเพื่อ อยากจะให้อยากจะให้อาจารย์เปิดหน้าด้วย แล้วก็อัดคลิปไปด้วยเพื่ออรรถรสในการรับชมนะคะ อย่าเลยค่ะ เดี๋ยวคุณจะหมดอรรถรสในการรับชมซะก่อนนะคะ <laughs> หน้าอาจารย์ออกจะยั่วยั่วยั่วโมโหเก่งมากขอบอก นะคะ ดูอย่างนี้ดีแล้วดูมือสวยๆไปแล้วกันนะคะ โอเคไหมเออตายแล้วแต่ละคนลูกศิษย์น่ารัก ทุกคนน่ารักมากๆนะ แหมอยากได้อรรถรสกลัวจะหลงอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก หลงไปช่องอื่นนะดิ <laughs> เอ้ยตายแล้วตายแล้วโอเค เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ มากันที่ราศีเหลือเหลือราศีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะมากันที่ราศีเมษจ้าราศีเมษวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง สิบเก้า เมษายนนะจ๊ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นพูดทุกครั้งทุกรอบวันที่ไม่เหมือนของไทยค่ะ เพราะฉะนั้นดูดวงเหมือนกันดูดวงทั่วๆไปเนาะ ประมาณว่าดูดวงทั่วๆไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นค่ะ เป็นการดูดวงแบบ general reading ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะโอเคไหม อ่ะมา แม่จ๋า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภานี้แม่จะเป็นยังไงบ้างในด้านของความรัก อย่าอย่างที่บอกนะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร โดยเป็นบันเทิงโดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆดู เพราะว่าไม่มีอะไรจะดู โอเคไหม ก็ยินดีถ้าคุณจะดู โอเคปะคะ มาแม่จ๋าไพ่ใบแรกของคุณ นั่นถือดาบขึ้นมาเลยจะฟันใจ จะฟันใครเขาคะแม่จ๋า ว้าว มี Two of Cups ด้วย love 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 ไปส่องใครเข้ามา ไปเสิร์ฟไปส่อง Devil อุ้ยตายแล้ว The Emperor ก็มา Devil ก็มา สองดาบการไม่เลือกการถือใครไว้ในมือไม่ตัดสินใจไม่ทำอะไรทั้งนั้น คนที่คุณรักล่ะคะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณคะ อ่า The Hermit ป่านนี้ไปบวชแล้วมั้งคะไปบวชแล้ว ไปถือศีลกินเจเขาเดินจากคุณไปแล้วเหรอจ๊ะเขาเสียใจนะ คุณทำให้อะไรให้เขาเสียใจ เขาบอกว่าเขาเสียใจเขาอยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณน่ะ โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะจ๊ะ ถ้าคุณดู วันที่ของไทยและคุณตรง ก็ดูวันที่ของไทยก็ได้จ้ะไม่ได้ fix ขนาดนั้น แต่ส่วนใหญ่จะใช้วันที่ตามตะวันตก ดูแล้วคุณสบายใจดู ถ้าดูแล้วไม่สบายใจอย่าดูจะจิตตก โอเคไหมจ๊ะ ง่ายๆ ช่องนี้ง่ายๆค่ะ โอเคมา อารมณ์ดีใช่ป่ะวันนี้ โอ้โหฝ่าจะบิวอารมณ์ตั้งนานเนี่ยฝ่าจะอัดคลิปได้นะบิวอารมณ์มากเลยรู้ไหมจ๊ะอาจารย์บิวนานด้วย <laughs> โอเค ไปใบแรกของคุณได้ Queen of Swords ค่ะ พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบในด้านของความรักของคุณห้าใบ ความรู้สึกในด้านของความรักที่เขามีต่อคุณห้าใบแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตห้าใบเช่นกันมันอาจจะเกิดกับบางคนหรือไม่เกิดกับบางคนหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้อย่างที่บอก general reading นะจ๊ะ อย่าดูแล้วอย่าอินมาก <laughs> อย่าอินตามอาจารย์ดูให้เป็นขำๆก็ได้อย่างที่บอกนะจ๊ะดูไว้อยากดูแล้วมีความสุขก็ดูดูไปเถอะ โอเคไพ่ใบแรกของคุณ Queen of Swords ถือดาบไปฟันใครจ๊ะแม่จ๋าจะฟันใครเขาตั้งดาบขึ้นมาแล้วเงื้อแล้วเงื้ออีกนะคะเจ้าชะตาตอนนี้เจ้าชะตาได้ Queen of Swords คือการ อ่าราชินีอ่า ราชินีถือดาบเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้คือการตัดสินใจใช้ความคิดอย่างเฉียวเฉลียวฉลาดใช้สติสมองมากกว่าใช้หัวใจค่ะการตัดสินปัญหาหรือความถูกต้องคุณเป็นคนที่ตรงตรงไม่หวานตรงไปตรงมาชอบบอกชอบไม่ชอบบอกไม่ชอบรักไหมไม่รักเลิก จบง่ายๆ เมษเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าจ๊ะตอบด้วยในคอมเมนต์ ลักษณะคุณเป็นคนลักษณะของคุณเป็นคนที่ดิ้นรนด้วยตัวเองเป็นคนสู้ชีวิตเป็นคนที่เสริมสร้างทักษะพื้นฐานของชีวิตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเหนื่อยอุปสรรคเยอะเหนื่อยเหน็ดหนัก แต่ ใจคอเด็ดเดี่ยวมีทิฏฐิไม่ง้อใครนะคะอืมประมาณเหมือนแบบลักษณะของคนเก่งอ่ะผู้หญิงเก่งใช้สมองมากกว่าใช้ใจเพราะฉะนั้นในด้านของความรักเนี่ยถ้าอะไรมันไม่ดีคุณพร้อมเคลียร์คุณพร้อมฟันคุณพร้อมจบแต่ถามว่าจริงๆแล้วข้างนอกดูสดใสมากข้างนอกดูเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแต่ข้างในดูอ่อนหวานอ่อนไหวเหมือนกันผู้หญิงเข้มแข็งใช่ว่าจะเจ็บไม่เป็นใช่ป่ะใช่ป่ะเออมันก็เจ็บเป็นเหมือนกันแหละใครๆก็เจ็บ นะไม่ได้ไปบวชแล้วสักหน่อยถึงจะไม่เจ็บเป็นรู้สึกไม่เป็นรู้สึกเป็นทุกอย่างแหละเพียงแต่เก็บเก่งเอออะไรนะ <coughs> ความรู้สึกเจ็บแต่เก็บไว้เงียบๆคนเดียว <laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่าเมธมา <coughs> ไพ่ห้าใบของคุณค่ะ Two of Cups ค่ะ Page of Wands The Devil The Emperor แล้วก็สองดาบ เกิดอะไรขึ้น Two of Cups ว้าว love love ที่ผ่านมา love กับใคร ตอบซะดีๆ love กับใครมามีคนมานำความรักมาให้หรือคุณนำความรักไปให้ใครเขาจ๊ะเป็นรักที่ดีเหมือนเป็นต่างคนต่างรักกันนะรักกันชอบกันไม่รู้ว่าได้กันหรือเปล่าเพราะว่ามันมี Devil มาด้วยเพราะฉะนั้นความรักความรู้สึกดีๆไพ่ใบนี้ลักษณะของไพ่ ไพ่อดีตชาติ ไพ่ที่คุณเคยเจอเคยเจอทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเคยอาจจะไปปิดทองร่วมกันมาปะหน้ากันแป๊บหนึ่งคุณก็อาจจะมาเจอกันช่วงระยะเวลาสั้นๆเช่นกันสัจธรรมของชีวิตนะคะบางทีบางเวลาเราต้องมาเจอคนคนนี้แล้วบางเวลาเราก็ต้องจากเขาไปไม่มีอะไรยั่งยืนแน่แท้และแน่และแน่นอนในชีวิตของคนเราทุกคนค่ะมีสุขก็ต้องมีทุกข์สุขอยู่เราก็ไม่นานทุกข์ก็อยู่กับเราไม่นานเช่นกันนะจ๊ะ Page of Wands มาบอกว่าคุณไปตามสืบตามส่องใครเขาไม่รู้ไปเฝ้าดูอยากรู้ว่าเขาเป็นอะไรเขาทำอะไรที่ไหนยังไงหรือคุณอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนปะเปลี่ยนไลน์เปลี่ยนเฟซหรือเปล่าเป็นความรู้สึกที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนไลน์เปลี่ยนเฟซเปลี่ยนอะไรอะคือความรู้สึกที่เปลี่ยนไปก็เป็นไปได้นะหรือคุณมองเฝ้ารอดูปฏิกิริยาทางเคมีกับเขาว่าฉันรักเธอรักเธอรักฉันไหมเธอมีใจไหมอะไรอย่างเงี้ยไปเฝ้าดูใครเขาเข้าประมาณเนี้ยไปตามสืบตามส่องสืบเขาทำไมส่องเขาทำไมไม่รักไม่ต้องไปส่องเขาเจ็บ หยุดส่องได้แล้วไม่ต้องไปส่องเขาส่องทำไม The Devil มาบอกว่าคุณเจ็บช้ำระกำใจหรือความรักครั้งนี้มันไม่ได้มีความสุขค่ะความรักครั้งนี้ทำให้คุณเป็นทุกข์ The Devil คือไพ่ปีศาจไพ่แห่งเวรกรรมเป็นคู่กันค่ะคู่เวรคู่กรรมกันมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติและถ้าชาตินี้ยังเป็นคู่ที่เป็นแบบนี้อีกชาติหน้าก็ต้องไปเจอกันอีกเพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาถ้ามันไม่ดี ไอ้นี่ไปอโหสิกรรมไปชาติหน้าจะได้ไม่ต้องไปเจอเขาเข้าใจไหมมันเป็นไพ่แห่งการติดบ่วงติดห่วงกับคนที่มีเจ้าของน่ะ คนที่เป็นรักซ้อนคนที่แอบคบคนที่ลักลอบคบกันโดยที่ อืม มันเป็นความเจ็บปวดอะบอกเลยโดยวิวมันเป็นความเจ็บปวดจะเลิกกันก็ไม่ได้คุณจะไปเขาก็รั้งคุณจะคุณเขาจะไปคุณก็รั้งเป็นไพ่แห่งเวรเป็นกรรมที่ติดบ่วงติดห่วงกับความรู้สึกความต้องการภายในใจความต้องการบางครั้ง The Devil มันเป็นลักษณะของไพ่ของ อ่า หลงความรุ่มหลงหลงในเซ็กหลงคารมหลงกิเลสตัณหาหลงหน้าตาหลงโปรไฟล์หลงว่าเขารัก <laughs> จริงๆเขาไม่ได้รัก <laughs> เออเขาคิดคิดว่าเขารักไงหลงคิดว่าเขารักแต่เขาไม่ได้รักประมาณนั้น เขาแค่หลงมันความรุ่มหลงกับความรักต้องแยกให้ออกนะคะความรักรักที่ไม่ต้องการเวลารักที่ไม่ต้องการครอบครองนั่นคือรักรักโดยการเสียสละนั่นก็คือรักเหมือนกันแต่ความลุ่มหลงหลงอะไรหลงในเซ็กหลงในเงินทองหลงในหน้าตาความลุ่มหลงความลุ่มหลงที่มาไวมักจะไปไวเสมอ The Emperor มาบอกว่าคุณเป็นคนชอบสั่งชอบ control หรือเปล่าจ๊ะหรือคุณคบกับคนที่เป็น คนที่คุณคบอาจจะเด็กกว่าคุณ หรือคุณเด็กกว่าเขาก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้ เป็นม่ายก็ได้ ไม่เป็นก็ได้นะคะเพราะไพ่เป็น general เป็น general reading เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่ชอบ control คนอื่น มีบุญบารมีมีลูกน้องเยอะแยะชอบสั่งชอบ control สั่งคนอื่นจนชิน สั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นตัวเองไม่ทำดอก คือสั่งจนอื่นชินแล้วคิดว่าตัวเองถูกอยู่คนเดียวในชีวิต คุณกำลังจะทำยังไงต่อเลือกไม่ได้ หรือเขาอาจจะสั่งคุณก็ได้นะไพ่เป็น vice versa ได้เช่นกันนะคะสองดาบคือการไม่ตัดสินใจเลือก การอยู่นิ่งๆ การไม่ตัดสินใจเลือกในอะไรสักอย่าง ไม่ตัดสินใจว่าจะเอาอะไร choice สอง choice ทางสองทาง นิ่งเฉยไม่ตอบ จะเลิกไหมไม่เลิก จะคุยไหมไม่คุย จะทำยังไง นิ่ง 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 ประมาณนั้น The Chariot มาบอกว่าคุณกำลังมีความยากลำบากกับความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่ไปกันแบบถูกลู่ถูกกัง ความสัมพันธ์ที่ไปแบบไม่สวยงาม ชอบทะเลาะกัน ชอบมีปัญหากัน ชอบมันมีปัญหาที่ทำให้เกิดไพ่ใบนี้ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุลม เมถุนตุลกุม ไฟ เมษสิงห์ธนู กัน กรกฎ ตุล ไปหมดแล้วเนาะ โอเค คุยกับใครก็ได้นะคะ Chariot มาบอกว่ามันยากลำบากในความสัมพันธ์เนี้ย มีความรู้สึกว่ามันไปแบบแต่ก็ยังมีใคร มีใครสักคนหนึ่งที่ยังอยากจะรู้ว่ามันมันไปแล้วยาก รู้ว่ามันไปแล้วมันไม่ดี แต่พร้อมยังอยากจะไปอ่ะ ยังอยากมีเขาไว้อ่ะ ขอดูต่อสิ มีคนที่คุณพยายามนิ่ง คุณพยายามเฉย คุณพยายามไม่รับไม่รู้และพักกายพักใจเพื่อจะเยียวยา เพื่อจะรักษาแผลกาย ไม่ให้คิดมาก ไม่ให้ทุกข์มาก ไม่ให้หลงมาก ไม่ให้รักมาก นิ่ง พยายามนิ่งให้ได้ ดีนะคะ ว้าว ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งคุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไหมคะ ไพ่แห่งสังฆราช พระสังฆราช The uh, The Hierophant เป็นไพ่แห่งพระสังฆราช ความสัมพันธ์นี้ไม่มีสถานะค่ะ เป็นอะไรกัน เป็นแฟน เป็นเพื่อน เป็นคนรู้ใจ เป็นอะไร ไพ่สถานะไม่มี ขออีกหนึ่งใบ คุณอาจจะคุยกับราศีพฤษภ สิบดาบ ความเจ็บค่ะ สิบดาบ สิบดาบ นอนจมกองเลือดดิ้นกระเดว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 โดนแทงตั้งแต่หัวถึงขาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นความเจ็บ เจ็บจนเกินบรรยายเขาคุณอาจจะทำเขาเจ็บหรือคุณเจ็บเอง เจ็บจนไม่รู้จะไปไหน เจ็บจนไม่รู้จะทำไง แบบมันเจ็บจนเกินอธิบายอะนะคะ โอเคไหม fighting ลุกขึ้นมาจ้ะ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา อย่านอนจมกองเลือดอยู่จ้ะ แม่จ๋า วันนี้เจ็บพรุ่งนี้ก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นรักษาแผลกายแผลใจแล้วลุกขึ้นมา ไม่มีรักไม่ตายค่ะ ต้องสิ่งที่คำนึงถึงต้องใช้รักควบคู่ไปกับสมองถูกแล้ว เจ็บได้ทุกข์ได้ แต่การที่ทุกข์วันนี้ พรุ่งนี้คุณต้องลุกขึ้นมาไปทำมาหากิน พรุ่งนี้ต้องลุกขึ้นมาเพื่อใช้สติที่จะเดินต่อ อย่านอนตายอยู่แบบนี้นะคะ นอนได้ตายได้ แต่ก็ต้องลุกไหวด้วย โอเคไหม ไพ่ห้าใบของเขาค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Hermit ค่ะ หกถ้วย แปดถ้วย ห้าถ้วย ตายแล้ว ถ้วยน้ำพริกเยอะมากเลย ทำไมถึงถ้วยเยอะขนาดนี้คะ สองไม้เท้า The Hermit เขาไปบวชแล้วมั้งคะตอนนี้ อาจารย์มองถึงความสัมพันธ์ของคนบางคนที่หยุดนิ่งกันไป เหมือนเลิกกัน เหมือนบอกว่าเราเลิกกันเถอะ ประมาณนี้เหมือนมีการหยุดนิ่งในความสัมพันธ์เนี้ย แล้ว The Hermit มาบอกว่ามีคนพยายามจะมาคิดโฟกัสว่าความสัมพันธ์นี้มันดีจริงไหม เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะควรไปต่อไหม หรือควรจะพอแค่นี้ อาจารย์มองเห็นเขาที่เดินจากมาเขายังคิดถึงคุณอยู่ค่ะ หกถ้วย คิดถึงคนเก่า คนรักเก่า อยากจะกลับไปหา แต่ทำไหมไม่ เขาจะเดินจากคุณไปค่ะ ไปหาสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าในสิ่งที่เขาเห็นที่เขาเจอ เขาบอกว่าเขาเจ็บมามาก เขาทุกข์มาเยอะกับความสัมพันธ์นี้ เขาจะเดินไปข้างหน้า เขาคิดว่าในความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปไม่ได้เลย เพราะอีกคนหนึ่งไม่เชื่อใจ เพราะอีกคนไม่น่าไว้ใจ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แรง friendly มากๆก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีคนมาจีบมากมาย เป็นหัวหน้าคน เป็นเจ้าของกิจการ เป็นไม้ก็ได้ ไม่เป็นก็ได้ เขามีคนมาจีบ แต่เขาไม่ได้ให้ความสนใจ เขารักคุณเถอะ เขาเสียใจ ถามว่าทำไมถึงรู้ว่ารักล่ะ เพราะว่าความเสียใจไง คนเราถ้าไม่รู้สึกก็ไม่เสียใจ ถ้าไม่รักก็ไม่เสียใจถูกปะ เพราะฉะนั้นความเสียใจของเขา เขาบอกว่าเขาเสียใจ เสียใจ เสียความรู้สึก เสียเวลา เสียทุกอย่าง อยากจะเรียกคืน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อยากเรียกคืนสิ่งนั้นกลับมา การที่ให้ใจ ให้ความรัก ให้การดูแล เอามันกลับมา เอาใจตัวเองกลับมาได้ไหม มันสิ้นสูญสิ้นไปแล้ว มันเอากลับได้ เอากลับมาได้ไหม มันก็ไม่ได้อะ แต่เขายังมี passion กับคุณอยู่นะ King of Wands มาบอกว่าเขายังมี passion ยังมีความต้องการ มีความปรารถนา มีความรัก ยังอยากจะอยู่ แต่อยู่ไหม ไม่อยู่ค่ะ ไม่อยู่ ความต้องการ ความอยาก แต่ก็ไม่ได้ทำ เขาอยาก อยากเริ่มต้นใหม่ อยากขอโอกาสจากคุณให้เขาไหมล่ะ เขาอยากจะกลับมาแล้วขอโอกาสให้เขาไหมคะ แม่จ๋าให้ไหม แล้วแต่คุณเลย เอาที่คุณสบายใจ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ หกเหรียญ Justice หกเหรียญ Justice เจ็ดเหรียญ Ace of Wands แล้วก็ หก หกคทา ความสัมพันธ์นี้มีคนเป็นผู้ให้ อีกคนหนึ่งเป็นผู้รับ ให้ใจ ให้การดูแล ให้ทุกอย่าง แต่ไม่ได้รับจากอีกฝ่ายกลับมาเลย จนมองย้อนกลับมาว่า ฉันจะกลับมารักตัวเอง ในเมื่อความสัมพันธ์ที่ฉันไม่ได้รับความเป็นธรรม ดูแลใส่ใจ เธอไม่เคยสนใจ ไม่เห็นค่าของมัน ฉันมองดูแล้ว ฉันจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวฉันเอง เพื่อหาความสุขให้กับตัวเองบ้างแล้ว กลับรักตัวเองค่ะ กลับรักตัวเองมีอีโก้ มีคนในความสัมพันธ์นี้หลายคน เหมือนว่าถ้าไม่กลับมา ถ้าในความสัมพันธ์นี้ถ้าไม่เห็นค่ากันอะ ถ้ามองไม่เห็นของค่าซึ่งกันและกัน ก็จะอยู่ทำไมในความสัมพันธ์นี้ โอเคไหม สเตนมาบอกว่าต้องอดทน มีคนที่ต้องอดทนในความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างมาก ทนความเจ็บ ทนความเฉยชา ทนความอึดอัด ทนความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ สเตรนไพ่ของความไพ่ของการต้องอดทน หรือพยายามจะปรับตัวอยู่ให้ได้กับ คือพยายามจะกลืนกินกับความทุกข์ให้ได้อะอยู่ให้ได้ เออ ประมาณนั้นอะ อ่า เขาคิดยังไงกับคุณเมธ เขาบอกว่าเขาจะไม่ทุ่มกายทุ่มใจทุ่มเทให้กับคุณหรอก เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเจ็บมาเยอะ เขาใจร้อนนะ อาจารย์มองว่าคุณเป็นเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณไม่รู้ว่ามองเหมือนคุณเขาเด็กกว่าคุณเขานิ่ง เขาบอกว่าเขานิ่งแล้วค่ะ เขาบล็อกคุณไหมบางคนบล็อกกันไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ บางคนมีการเสิร์ฟมีการส่อง มีการบล็อกกันทางใจด้วยแหละ เขาใจร้อน เขาพร้อมที่จะเดินจากไปแล้วนิ่ง ถามว่าเขารู้สึกอะไรไหมรู้สึกค่ะ รู้สึก การที่เขาจากไปเขาก็เจ็บเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่เจ็บ แต่เขามองไม่เห็นประโยชน์ในการคบกันครั้งนี้ มันไม่มีอะไรในความสัมพันธ์นี้ ถึงอยู่ต่อไปก็เจ็บ ถึงไปก็เจ็บ เขาก็เลยคิดว่าการที่จะเดินไปข้างหน้าน่าจะเป็นเจ็บแล้วจบ ดีกว่าเจ็บ แล้วไม่จบ เจ็บไปเรื่อยๆ คุณคิดยังไงกับเขาเมธ คุณบอกว่าคุณก็วิ่งตามเขาต่างคนต่างคิดหรือเปล่า คุณมีครอบครัวแล้วไหมคะ มีลูกสองคน บางคนเมบางคนกลับไปอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัว หรือเดินทางไปอยู่กับครอบครัว การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การทำใจ ความใจร้อนของเด็กคนหนึ่งที่ไปเริ่มต้นใหม่ อยากจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้แล้ว ไม่อยาก ไม่อยากจะเอาใจไปผูกกับใครแล้วกลับมารักตัวเองแล้วจ้ะเมธ เมธจะกลับมารักตัวเอง การรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดี ในเมื่อความรักเมธบอกว่าในเมื่อความรักที่ฉันให้รักที่ฉันทุ่มเท รักที่ฉันให้ไปถ้าเธอไม่รักษาไว้ขอฉันคืน วิว <laughs> เออ อะไรวะ เออ คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกัน คนที่เงียบกันไป คนที่เลิกกันไป จะมีโอกาสย้อนคืนกลับมาเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมคะ ย้อนคืนได้ไหม สามารถย้อนคืนได้ไหมคะ ความสัมพันธ์นี้ ยังจะกลับมาคุยกันได้ไหม ยังจะกลับมาพัฒนาได้ไหมคะ มีโอกาสกลับมาพัฒนากันอีกไหม ยากลำบากไหมที่ผ่านมามันยากลำบากทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อยมีความรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งพยายามเต็มที่ในการกระทำครั้งเนี้ย สามสามแน่ประเด็นของเขาคือสามถ้วย เขามีคนข้างกายหรือคุณมีเมธมันเลือกไม่ได้สิคนนั้นก็ดีคนนี้ก็น่ารักเลือกไม่ได้แต่ Wheel of Fortune จักรวาลยังบอกว่าคุณอาจจะยังกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นเป็นแฟนไม่ได้ก็เป็นเพื่อนกันแต่ถามอีกเขาอีกคนหนึ่งไหมว่าเขาจะอยากเป็นเพื่อนกับคุณไหมความสัมพันธ์ที่มันเลยมาขนาดนี้มันเปลี่ยนความรักแล้วกลับมาเป็นเพื่อนยากถ้าเปลี่ยนเป็นเพื่อนเป็นแฟนง่ายกว่าหรือเปลี่ยนแฟนง่ายกว่ากันมากเลย <laughs> จักรวาลบอกว่าคุณสองคนยัง ต้องมีความทุกข์ร่วมกันยังต้องมี ไอ้นี่ร่วมกันบาปกรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นยังอยู่ต่อค่ะยังมีการกลับมากลับมาแล้วดีไหมล่ะ เจ็ดถ้วยการความเพ้อฝัน กลับมาแล้วดีไหมกลับมาแล้วเจ็บสามดาบเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆหนังสือเล่มเดิมความเจ็บเดิมๆสิ่งเดิมๆจะกำลังจะบังเกิด แต่มันสิ่งที่มันยังดีอยู่คือมันมีความรักอยู่ตรงนี้ค่ะ รักกันชอบกันค่ะแต่ไม่น่าจะได้กันเลย คืออีกคนหนึ่งมีอีโก้มากอีกคนหนึ่งเหมือนพยายามที่จะหมดใจแล้วไปรักตัวเองแต่อีกคนหนึ่งอยากยื้ออีกคนไว้อีกคนหมดใจอีกคนวิ่งตามเหนื่อยไหมจ๊ะเหนื่อยก็หยุดซะ เจ็บ ความนิ่งเฉยความเฉยชากับเหตุการณ์เหล่านี้เลือกไม่ได้ สิ่งที่เลือกไม่ได้คุณมีคนใหม่ไหมเมษ คุณมีคนเข้ามาไหมในอนาคต คุณมีคนใหม่ไหมคุณมีคนคุยไหมคุณพยายามไปโฟกัสกับงานกับเงินคุณบอกว่าคุณรู้แล้วในสิ่งที่เขาบอกคุณว่าความสัมพันธ์นี้ไปได้แค่นี้คุณบอกว่าคุณไม่อยากทะเลาะกับใครแล้วคุณพร้อมเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะคุณพร้อมเดินไปข้างหน้าคุณเป็นคนเจ้าชู้เล็กๆเหมือนกันนะเมษนะและคุณก็ไม่ชอบคนที่จะมา control คุณอะยิ่งเขาชอบสั่งชอบ control ไพ่สลับกันได้นะคุณก็ไม่ยอมคุณไม่ชอบอยู่ในกรอบค่ะกรอบคุณไม่ชอบเพราะฉะนั้นคุณจะโลดแล่นไปข้างหน้าถ้ามันอยู่แล้วมันเป็นทุกข์อยู่แล้วต้องทะเลาะกันอยู่แล้วรับฉันไม่ได้ก็จากกันไปซะดีกว่าประมาณนั้น อ่ะ เขาฝากบอกคุณห้าใบซิถ้าเขาบอกได้เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะเขาอยากบอกว่า The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมจ้าราศีกุมราศีเมษแล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาอยากบอกว่า เขาจะไปบวชแล้วค่ะเขาจะไปถือศีลกินเจเขาทำใจได้ ในขณะที่จิตใจของเขากำลังว้าวุ่นในขณะที่จิตใจของเขาอยากได้โอกาสแต่เขารู้ว่าโอกาสมันไม่มีแล้วเขาเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกและเขาก็เบื่อกับความรู้สึกที่เขาเป็นเขาเบื่อตัวเขาเองมากกับสิ่งที่เขาเป็น เขารู้สึกว่าเขาจิตใจอ่อนไปเพราะฉะนั้นเขาไปเขาไปเข้าหาธรรมะแล้วมั้งคะบางคนไปสวดมนต์บางคนไปขอพรกับพระกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนนิ่งอยู่ในที่ของตัวเองหมกตัวอยู่ปลีกวิเวกอยู่คนเดียว อ่าไม่คบเพื่อนไม่ไปไหนทั้งนั้นหมกตัวอยู่ในห้องของตัวของของของตัวเอง อ่าเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเขาพยายามคิด แล้วเยียวยาจิตใจฮิวจิตใจเพื่อให้อยู่ได้คุณฝากบอกได้ฝากบอกอะไรจ้าเมธฝากบอกว่าคุณไปแล้วค่ะไปหาสิ่งใหม่ คุณเบื่อกับสิ่งที่เป็นอยู่คุณจะตัดเขาให้ขาดจากชีวิตของคุณถามว่าคุณคิดถึงไหมก็ต้องตอบว่าคิดถึงแต่การคิดถึงก็ไม่ได้ทำให้คุณจะกลับไปคุณพยายามวางแผนชีวิต แต่คุณก็ยังคิดว่ามันเป็นเพื่อนกันได้การพูดคุยนั้นมันทำได้แต่ถ้าจะให้พัฒนาให้กลับไปไหมไม่ ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่า The Death ให้เอาสัญชาตญาณของคุณนำทางได้เลยแม่สัญชาตญาณความรู้สึกนึกคิดถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถนำพาซึ่งในสิ่งที่คุณต้องการได้เช่นถ้าคุณต้องการบ้านต้องการรถไม่ใช่สิต้องการความมั่นคงในชีวิตหมายถึงการแต่งงานครอบครัวที่อบอุ่น ถ้าคุณได้รับ ถ้าได้คุยกับเขาแล้วคุณจะไม่ได้คุณไม่ได้อะไรแบบนี้คุณต้องอยู่เป็นเงามืดของใครแบบนี้เพราะฉะนั้นรักตัวเองซะไพ่บอกให้มารักตัวเอง รักตัวเองก่อนรักคนอื่นไพ่บอกว่าให้คุณกลับมารักตัวคุณเองรักตัวกลัวตายจะได้ไม่ไปรักคนอื่นมากกว่ารักตัวคุณเองการรักคนอื่นมากกว่าตัวคุณเองทำให้คุณเป็นทุกข์ การที่คุณไปอยู่แบบนี้ในที่ลับๆของใครไปอยู่หลบๆซ่อนๆของใคร มันเป็นทุกข์ ถ้าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้คุณเป็นทุกข์คุณก็หลุดจากทุกข์นั้นมาซะ จะไปอยู่ในทำไมกับความทุกข์ ทุกข์ที่มันต้องตัด Ace of Swords บอกว่าคุยกันให้เคลียร์แล้วตัด ตัดสินใจให้เด็ดขาด อย่ามัว กักอย่ามัวระร้าระรังอย่ามัวเสียดายอย่ามัวเสียใจ ตัดซะให้ขาด และชีวิตของคุณจะมีความสุขไปหาความมั่นคงอยากได้บ้านหาบ้านหารถหาเงินอยู่กับเงินอยู่กับชีวิตอยู่กับชีวิตที่คุณเป็นครอบครัวของคุณ ของคุณคืออาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องอยู่กับเพื่อน อยู่กับใครก็ได้ที่คนเหล่านั้นทำให้ชีวิตคุณมีความสุขถ้าอยู่ตรงไหนเราไม่มีความสุขก็ บาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ แอส ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ